สวัสดีค่ะ เอ้ยท้องน้อง ออกหนี ลูก โอ้ยแม่กำลังสิถ่ายคลิป โอ้ยวุ่นวายเนาะค่ะขออภัยหลายๆ วันนี้มานั่งเล่นกับลูกชายค่ะนี่ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิป มานั่งเป็นหมู่ค่ะ ถ้าเฮาบ่นั่งเป็นหมู่นี่สิฮ้องนะ เหงาบ่ ไปลงน้ำลูกไป ไป ลงไปนอนน้ำลูกไป เพราะหันพันกันนอนอยู่แล้วค่ะนี่ แต่ว่าอันมื้อนี้กวนกันค่ะ สั่นนี่ล่ะนั่นแน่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  ออกคุณไปไล่ภูผาลงน้ำไปลูกไป ไปเอาอ้ายลงน้ำไป มันก็มักกวนนี่ อันนั้นก็อ้ายเพิ่น อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ในคอกเขาเด้อค่ะ ช้างมงคลค่ะนี่อันช้างมงคล ผลงานก็หลายโตแล้วเด้อค่ะ วันนี้อากาศ ตอนแลงนะคะ เอาเพิ่นมาลงอัน สองตัวสุดท้ายค่ะ หมู่นั้นเอาออกไปปล่อยข้างนอก เพราะว่ากระสันมันวุ่นวาย แต่แค่นี้ก็ยังวุ่นวายอยู่ค่ะนี่เอ้ย เอานอนไปกับลูก เดี๋ยวแม่ขัดโตให้ บนหยาง นี่เดี๋ยวอ้ายก็อยู่หันนะ คันลงน้ำผู้เดียวก็บนสินะ บนไป แต่ว่าฐาน ถ้าเฮานั่งเป็นหมู่สิก็บ่ค่อยโวยวายปานใด เป็น เอาแต่ใจตัวนี้ เด็กชายเพชรภูผานี่ เอาแต่ใจเด้ค่ะนี่ ก็ลองขัดใจเพิ่นเบิ่งเสียง ไปลงไปเป็นหมู่อ้ายในลูกไป เนี่ย <laughs> อุ้ยแม่เปียกเบิดแม่สู ผู้จัดการตัวน้อย ผู้จัดการขาสั่น ไปเล่นทางอื่นนะลูกไป พุ่น อันนั้นอ้ายเพิ่น มื้อนี้สบายค่ะ เพราะว่าบ่มีหมู่กวน แต่ปกติแล้วอันสิมีอันตัวเล็กตัวน้อยกวนเพิ่นนะคะ นอนได้อยู่เบิดมื้อเลยค่ะ ถ้าจั่งซี้ ทางพุ่นก็มวยคู่เอก เอา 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 โอ้ย โอ้ย เอา ตกลงมา มันสิตก โอ้ย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายลูกชายให้เบิ่งนะคะ อันนี้เพิ่น แม่เพิ่นอันสีดำเลยเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวพาไปจับคิงเพิ่นเบิ่ง แม่เพิ่นนี่ดำปิดเลยค่ะ พ่อเพิ่นมังกรฟ้า ปกติแล้วแม่สิขัดให้ แต่ว่ามื้อนี้แม่อาบน้ำแล้ว ทุกครั้งสิลงนำเพิ่น เอาลงมาอีก เอาลงมาเล่นนอนนำอ้ายเร็วๆ ลงมาแม่ มาติล่ะ บ่ใจเนาะภูผาเนาะ มักมักเด้อค่ะนี่ คันเฮาจับเฮาบายสิมักโลด นี่ อยู่ได้เบิดมื้อนี่ คันเฮาเล่นนำจั่งซี้ คันเฮาจับเฮาบาย ว่าแต่เฮาจับเฮาบาย อยู่ได้ตลอด ตลอด เดี๋ยวแม่จั่งขัดให้เนาะ เพิ่นมักตัวค่ะ มักให้เฮาจับเฮาบายจั่งซี้นะ ว่าแต่จับเพิ่นแหน่ บายเพิ่นแหน่จั่งซี้เพิ่นมัก เชื่องเลยค่ะนี่ แม่ไปบ่ได้ แม่สิตกน้ำ มันลึก โทรศัพท์แม่สิเปียก ตัวลูก มักเพิ่น คันเฮาจับเฮาหยังสิมัก บ่ไปไสล่ะ อย่าเฮ็ดอ้าย เอา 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 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ